เอา day one ที่ทำงาน
ฮะ
เป็นอาชีพนะ
ฮะ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฮะ
ผมต้องเก็บข้อมูลในแบบเดียวกันเนี่ย สี่สิบห้า ปีเป็นอย่างน้อย เมื่อก่อนอ่านหนังสือพิมพ์วันละ เก้า ฉบับ ผมเหมือนทำงานตะบี้ตะบัน ผมเป็นคนทำงานต่ำกว่าศักยภาพตัวเอง สังคมมนุษย์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ รอบใหญ่ของมัน ถ้ามองแบบนักอนาคตวิทยานะ มันเป็นการจัดระเบียบโลกใหม่ ด้วยประสบการณ์จริงของผมนะ
ฮะ
ทุกอย่างที่เป็นเกษตรกรรมนะ
ฮะ
ถ้าทำแบบที่เราทำนะ ขาดทุนทุกอย่าง พวกเรารุ่นผมรุ่นคุณเนี่ย
ฮะ
เราเป็นคนที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยอาจจะเกิดก่อนเออเขาทันวิ่งหนี
เขาทันวิ่งหนี
มันก็จะลำบากเรื่องยูกยา เรื่องอาหาร อะไรต่ออะไร แต่ตอนนั้นกับตอนนี้ก็ไม่เหมือนกัน ตอนนี้ไม่รู้จะวิ่งหนีไปไหน ที่ผ่านมาเนี่ยเราใจร้อนเกิน เราแก้ปัญหาแบบด่วนได้ พูดแล้วโกรธ
อาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับวันนี้แขกรับเชิญในรายการเจาะใจใช้คำว่าเป็นเป็นเป็นการ ให้เกียรติมาร่วมรายการตามคำเรียกร้องของแฟนๆตามคำเรียกร้องของทีมงานเจาะใจตามคำเรียกร้องของพิธีกรรายการเจาะใจ ผมเชื่อว่าวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนที่ต้องจำเป็นจะต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้จำเป็นจะต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองเรื่องต่างประเทศความเป็นไปของโลกความเป็นไปของประเทศความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านหรือระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ในเวลาที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดมันกระทบถึงเราทุกคน นั่นคือเหตุผลว่าเราน่าจะได้รับรู้วันนี้แขกรับเชิญเป็นผู้หนึ่งที่ใช้เวลาที่ผ่านมาพยายามเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้เราได้รู้ได้เข้าใจความเป็นไปของมันและอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับผมก็คือการที่แขกรับเชิญมองเรื่องต่างๆในโลกแบบรู้แบบเข้าใจมันเกิดขึ้นได้อย่างไรน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่ทุกคนอยากจะเข้าใจโลกแบบที่มันเป็นไปจริงๆ รายการเจาะใจขอต้อนรับอาจารย์วีระธีรพัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณหมูครับ
ต้องใช้คำว่าไม่เจอกันนานมาก
ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีนะครับเวลาเราไม่เจอใครนานๆแต่เราแบบใช้สื่อแล้วเราเปิดโอ้เจออาจารย์เล่าเรื่องนี้อยู่อาจารย์เล่าเรื่องนี้อยู่มันเป็นการพุบสำหรับผมอย่างนึงว่าสุขภาพยังดีเว้ยไฟก็ยังแรงอยู่เราไม่รู้ ตอนหลังนี่เปิดไม่เจอว่าด่าใครในรายการหรือเปล่า